โอ้ย
เชี่ยขโมยของ
มาแลกของห้าแหละไม่เป็นไรหรอก
ช่วยด้วย
โอ้ยเงินเยอะเลย เออโอ้ยโอ้โหผมเจอ โวเดนไหมเนี่ยอุ้ย ตายเลยอ่ะโอ้ยไอพวกทหารนี่มันยิง
ตายอ่ะ
ประชาชนอะไรวะเนี่ยบ้านมันไม่อย่างนี้
มันแมงกิกี้ไม่ได้ทำ
เพราะสิ่งมือใครก็รู้อะ โอ้สกอร์เลตันเออแหละโนสโคมันเลยพวก
แมงกิกี้ แมงกิกี้ไม่ได้ทำนะ
ถึงจะเป็นธนูก็แพ้ลูกปืนนั่นแหละไอ้หนุ่ม
แมงกิกี้ไม่ได้ทำแมงกิกี้ไม่ได้ทำแมงกิกี้ไม่ได้ทำ
เฮ้เฮ้บายโอ้ย เมสซี่เพราะว่าเราทำแรงงานทาสได้น่ะ เฮ้ยมันมืดอย่างนั้นไฟอย่างนั้นน่ะผมรู้แล้วใครทำ
ไม่ กลัวแมงกิกี้ไม่ได้ทำ
เอเมสซี่หนีไปไอ้คนนี้มันคนชั่ว คนชั่วทั้งนั้นเลย
แมงกิกี้ไม่ได้ทำแมงกี้ไม่ได้ทำไม่ได้ขโมยของด้วยไม่เล่าตัวพวกยาไม่ได้ขโมย
โอ้โหหมู่บ้านก็ไม่เว้นเนาะ คนชั่วจริงๆ
แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล3 อันก็ไม่ได้ขโมยนะ
โอ้โหพั
แต่ว่าต้นไม้ของ
งบ้านเขาให้พอแถมยังไม่
บ้านพังไม่รู้ใครทำอ่ะโอ้ยนี่แล้ว
โลภมากเกินไปแล้วเดี๋ยวคน
ไปแล้วไม่ชอบใครไม่รู้ทำ แต่นุ้ยไม่ได้ทำ
ใครไม่มาทำจริงๆเลย
นุ้ยไม่ได้ทำจริงนะ
ใช่ผมก็ทำอยู่เนี่ยผมยอมรับด้วยซ้ำเพราะผมทำอยู่เมื่อกี้
เอา
กำลังขโมยของสาใจอยู่เลย
เอ๊ะขอขโมยแค่แปลงผักด้วย
ผมขโมยยันหมู่บ้านอ่ะเอาง่ายๆอ่ะผมเป็นนักขโมยของจริงเนาะ เจ้าเปิดโหมดขโมยไง
ขอขโมยแปลงผักด้วย
ไอ้หมู่บ้านนี้ล้มละลายเมื่อแต่ว่าผมแม่
ขอขโมย
หมู่บ้านล้มละลายเพราะผมนี่แหละ เฮ้หมู่บ้านพร้อมหรือยังพร้อมที่จะล่มสลายวันนี้ หรือตอนเช้าหรือจะพรุ่งนี้หรือว่าจะวันนี้ทันที
ข
เวลานี้เลยก็ได้หมู่บ้านจะพังตอนไหนผมสามารถ
อ
ทำให้มัน ผมสามารถลบชื่อหมู่บ้านนี้ไปทันทีได้เลย
ไม่หมู่บ้านมัน
แม้ทางโกเลมที่มันเก่งขนาดนั้นก็ข้ามมาแล้ว
โง่ขนาดนี้วะ
นี่เสร็จนะเขาเรียกว่า
โอ้ย
ท้าทายอำนาจมืดของแท้
ยังไม่ได้ขโมยด้วยเลย แต่คิดว่าไปแถวนี้ก็ใกล้ภูเขานั่นน่ะ
โกเลมหายไปไหน โกเลม
เดี๋ยวแม่กิ๊กขี้ไปสร้างบ้านก่อนนะ
เฮ้ยโกเลม ไม่ทำอะไรเลยขอโทษพี่
เดี๋ยวแม่กิ๊กขี้ก็ไปสร้างบ้านก่อนนะจบ
ผมสร้างบ้านแล้วก็โอเค
ใช่ไงก็ไม่ได้ขโมยไม่ได้ไปอยู่บ้านเขาซะหน่อย
แต่ผมอยู่ไง
เอา โอ้ยนั่นออกเกมแล้ว ออก
<laughs> ผมโคต้องข้ามคุณไงล่ะ
นี่ ถ้าพูดเยอะเดี๋ยวออกเกม
อุบามาทำให้โกเลมมี <laughs> หมู่บ้านใช่ใช่หมู่บ้าน สร้างโกเลมเพื่อปกป้องหมู่บ้าน ผมที่ฆ่าโกเลมเพื่อผลประโยชน์
โอ
เราไม่เห้มือนกัน
ทำไมมันกว้างขนาดนี้วะ
นี่ตีซะตีตีนี่ตี
คุณ
ผมก็สงสารโกเลมเหมือนกันนะมันทำหน้าที่อย่างดีแต่ว่าเบอร์ผมมันก็กลายเป็นเศษเหล็กเอาไปหลอมอะไร
เพราะว่าคุณมันชั่วบาปนะ ไม่รู้เรื่องเขาทำงานอยู่ ทำอะไรไม่ทำไม่ได้ ไปหากินเองไม่ยอมหา เลย
โอ้คนก็รู้ดีว่าพวกไอ้มอนพวกนี้มันโคตรอันตรายเลย
เฮ้ยเบลใหม่
แถมถ้าโกเลมมันเป็น
คุณเบลใหม่
คุณก็ลองคิดสิโกเลมอ่ะมันเจอ
ไบโอมคาบิบาร่า
กาบิบาร่าโอเคโอเค
มันเหล็กจังวะ
กาบิบาร่าเหรอมาได้ไงวะเนี่ยกาบิบาร่ามันมาแล้วเหรอเฮ้ยนะเราจะเล่นมีมกาบิบาร่าแน่
เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ไบโอไมโน่อะไบโอม
กาบิบาร่า
ไอ ไบโอมหน้าไบโอมหน้า
โอ้ฟางก็ไม่เก็บนะ แต่นี้มองเอ้ยแต่นี้ มันไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่นะ แต่ก็ถือว่าดีอยู่
แม่กินรู้ไหมแมง
แต่ ขอแบบ
ถ้าสังเกตดีๆแมง
จัดหนักๆได้ไหม
ถ้าสังเกตดีๆแมงกินขี้เป็นสตีฟแล้วนะ
อ๋อแล้วคุณเป็นใครอะผมจะตีฟแล้ว
เอ้าก็แมงกินขี้สกินหายอ่ะเอาตัวนี้ไปก่อนเดี๋ยวค่อยแต่งใหม่
อ๋อโอเคโอเค โอเค ถือว่าดีเว้ย
ว้า
อุ้ยทหารเยอะนะ ถึงในหมู่บ้านนี้ก็ยังมีการปลอดภัยการปกป้องที่ดีอยู่ โกเลมมัน
ใช่ ถึงแต่แม่หมู่บ้านมันว่าแต่แม่หมู่บ้านมันดูไม่ไหม้อะ
ต้องแล้วเอาปืนดีกว่า
ทำไมหมู่บ้านมันไหม้อะ ใครทำวะดูไตเลย
ผมมีหลักฐาน
ใครอะ
คาตาคาเขาเลย
ใครอะ
ใครไม่รู้
คุณอยากได้ไบโอมสีที่มันสดใสหรือว่าแปลกๆคุณอยากได้ไบโอมดีๆหรือแย่ๆ
ที่รู้คือใครเนี่ย ฮะ อยากได้มวยอมที่ผมเกิดอ่ะดีสุดแล้ว คนแทนนั้นคุณก็ดูคนแทนคนแทนคนแทน
อันนั้นเหรอ แต่มัน ผมอยากได้อันที่มันมีติดภูเขาด้วย
ก็ความคิดดีนะ
ผมอยากได้มันติดภูเขาด้วย ผมอยากได้แบบนั้นอ่ะ
ไข่มันแอบวางแอบแตงโมเคยเยอะกว่านี้ผมไม่ได้วางนะไม่ได้จัดช้าด้วยซ้ำ
ผม
นี่มันเกิดเยอะขนาดนี้อ่ะ
ก็ไม่รู้